สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินคนหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือต้นข้าวสุปรียาค่ะ คือถ้ามองเผินๆเนี่ย เรื่องราวของเธอก็อาจจะดูเหมือน
เหมือนเรื่องราวความสำเร็จของนักร้องประกวดทั่ว ๆ ไป
ใช่ค่ะ แต่พอเราได้ข้อมูลมาดูแล้วเนี่ย โอ้โห มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ คือถ้าให้มองภาพใหญ่ ๆ นะครับ ความสำเร็จของต้นข้าวเนี่ย มันมีเสาหลักอยู่สองต้นที่แข็งแกร่งมากๆค้ำอยู่
อืม
ต้นแรกคือเรื่องรากเหง้า หรือความกตัญญูที่เธอไม่เคยลืมว่ามาจากไหน
อ๋อ
ส่วนอีกต้นที่ทรงพลังไม่แพ้กันก็คือ พลังแฟนคลับครับ ที่มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่เป็นตัวเลขที่จับต้องได้จริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาต้นแรกกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องของรากเหง้า
ๆ ครับ
เพราะจุดนี้ดูเหมือนจะเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย จุดเริ่มต้นของต้นข้าวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คือเธอเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงคราม
หรือวัดใต้ที่เรียกกันสั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นั่นไม่ใช่แค่โรงเรียน แต่เป็นเหมือนเหมือนบ้านหลังที่สองของเธอเลย
ๆ และที่นั่นก็มีผู้มีพระคุณคนสำคัญมากๆสองท่านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือหลวงพ่อปัญญากับพระอาจารย์ณัฐพล
ที่ข้อมูลบอกว่าท่านเมตตาให้ทุนการศึกษาต้นข้าวมาโดยตลอดเลย
คือถ้าไม่มีทุนก้อนนั้น เรื่องราวทั้งหมดอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ครับผม มันสำคัญขนาดนั้นเลย
สำคัญขนาดที่ว่าย่านีผู้ดูแลของต้นข้าวเคยพูดไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ถ้าไม่มีความเมตตาจากหลวงพ่อในวันนั้น ก็อาจจะไม่มีต้นข้าวกับย่านีในวันนี้
โอ้โห
มันเป็นความรู้สึกขอบคุณที่ฝังลึกจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่คำพูดด้วย
ครับ
ล่าสุดย่านีเพิ่งประกาศผ่าน Facebook ว่ากำลังจะมีงานบุญใหญ่ที่วัดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การกลับไปทำบุญธรรมดา
อืม
แต่วัตถุประสงค์ของงานคือการจัดงานฉลองมุทิตาจิตให้หลวงพ่อปัญญาโดยเฉพาะเลย
คือกลับไปที่จุดเริ่มต้นเพื่อตอบแทนบุญคุณแบบชัดเจนที่สุด
ใช่ครับ ซึ่งในวัฒนธรรมลูกทุ่งเนี่ย ความกตัญญูมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว หรือแค่การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ แต่มันคือการพิสูจน์ความจริงแท้ หรือ authenticity
หมายความว่าถ้าเป็นศิลปินแนวอื่นทำแบบนี้ คนอาจจะมองว่าเป็นการสร้างภาพ แต่สำหรับศิลปินลูกทุ่งนี่คือสิ่งที่ต้องทำเลยเหรอคะ
อาจจะพูดแบบนั้นได้เลยครับ เพราะแฟนเพลงลูกทุ่ง เขาคาดหวังสิ่งนี้ เขาติดตามเรื่องราวชีวิตของศิลปินด้วย การทำแบบนี้มันตอกย้ำว่าศิลปินคนนี้ของจริง
ไม่ลืมตัวไม่ลืมรากเหง้า
ถูกต้องครับ ซึ่งมันสร้างความผูกพันที่เหนียวแน่นกว่าแค่ผลงานเพลงมาก แล้วในงานนี้ก็ไม่ได้มีแค่ไปร้องเพลงเฉย
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีทั้งการจัดโรงทานเลี้ยงคน
ๆ ครับ และที่สำคัญคือการรวบรวมเงินสมทบทุน สร้างเจดีย์ถวายวัดด้วย
โห นี่คืองานบุญสเกลใหญ่เลยนะ การสร้างเจดีย์นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ
ครับผม
แล้วที่ย่านีเชิญชวนแฟนคลับมาร่วมงานหรือร่วมบุญผ่าน Facebook ย่าหนองต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะคะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นการดึงแฟนคลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวความกตัญญูนี้ไปเลย
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากแฟนคลับ ให้กลายเป็นผู้ร่วมสร้างบุญ นี่คือการสร้างชุมชนหรือ community ที่แข็งแกร่งมาก
อ๋อ คือแฟนคลับไม่ได้แค่สนับสนุนผลงาน แต่ได้ร่วมทำบุญกับศิลปินที่รักด้วย
ใช่ครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งของการตอบแทนบุญคุณครูบาอาจารย์ของศิลปิน ความผูกพันทางใจมันจะลึกซึ้งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย นี่คือรากฐานที่มั่นคงมากๆ ที่เงินก็ซื้อไม่ได้
เข้าใจเลยค่ะ เป็นรากฐานที่ทั้งแข็งแรงแล้วก็สวยงามจริง ๆ เอาล่ะ พอมีรากฐานที่มั่นคงขนาดนี้แล้ว
ครับ
สิ่งที่ทุกคนจับตาก็คือ แล้วอนาคตข้างหน้าของต้นข้าวจะเป็นยังไง
อ่า
และตรงนี้ล่ะค่ะที่เรื่องมันเริ่มน่าตื่นเต้นขึ้นมา
มาถึงเรื่องคลิปวิดีโอล่าสุดใช่ไหมครับ ที่เป็นกระแสในกลุ่มแฟนคลับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มจากที่พี่กีตาร์ศิลปินรุ่นพี่จากรายการเดียวกัน โพสต์คลิปลง Facebook
แป๊บเดียวคนดูเป็นแสนเลย
ใช่ค่ะ ในคลิปเราจะเห็นต้นข้าวอยู่กับพี่แบมแล้วก็พี่ขิม
ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่ารายการเหมือนกันหมดเลย
การที่ศิษย์เก่าตัว top top มารวมตัวกัน สาม คนแบบนี้ มันก็มันก็ดูมีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
มันเหมือนการรวมรุ่นไกลๆ แต่แต่ก็ดูมีนัยยะมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ และจุดที่พีคที่สุดคือตอนที่กำลังถ่ายคลิปกันสนุกสนุกๆพี่แฟรงค์พิธีกรหลักของรายการก็เดินเข้ามาในเฟรมด้วย
อ๋อ ครับผม
พอเห็นพี่แฟรงค์เท่านั้นแหละ แฟนคลับก็ประติดประต่อเรื่องราวได้ทันทีเลยว่า
ว่านี่มันต้องถ่ายกันที่สตูดิโอของรายการแน่ ๆ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่การนัดเจอกันข้างนอกธรรมดา
ซึ่งการกลับไปที่รายการเก่าในฐานะแชมป์ที่ประสบความสำเร็จ มันมีความหมายมากกว่าแค่การไปเยี่ยมเยียนนะครับ
อืม
ในวงการบันเทิง การกลับไปบ้านเก่าในฐานะศิษย์เก่าที่แข็งแกร่งขึ้น มันคือการประกาศความสำเร็จอย่างหนึ่ง แล้วมันก็มักจะเป็นสัญญาณของการก้าวไปสู่สเต็ปต่อไป
สเต็ปที่ว่านี่ เรากำลังพูดถึงการเซ็นสัญญาเข้าสังกัด หรือที่เรียกกันว่าการเข้าบ้านใหญ่หรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ การได้เข้าบ้านใหญ่ มันคือความมั่นคงในอาชีพ
คือการมีทีมงานมืออาชีพมาดูแล มีการวางแผนงานโปรโมท
ใช่ครับ ออกเพลงอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปินหน้าใหม่ทุกคนใฝ่ฝัน และที่สำคัญ มันไปสอดคล้องกับจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากๆชิ้นหนึ่ง
อ๋อ คำพูดของครูสลาคุณวุฒิในวันนั้นใช่ไหมคะ
แม่นเลยครับ วันที่ต้นข้าวอำลาตำแหน่งแชมป์ครูสลาพูดประโยคหนึ่งไว้ว่า หวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกัน
ตอนนั้นหลายคนอาจจะฟังเป็นคำอวยพรธรรมดา
แต่ในวงการนี้คำพูดของโปรดิวเซอร์ระดับครูสลามีน้ำหนักเสมอครับ พอเอาคำพูดนั้นมาต่อกับภาพการกลับไปที่สตูดิโอในวันนี้
มันเหมือนเป็นการบอกใบ้ว่า
ช่วงเวลานั้นมาถึงแล้วครับ การปรากฏตัวครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่เทปพิเศษปีใหม่
แต่อาจจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะศิลปินใหม่ของค่ายเลยก็ได้
เป็นไปได้สูงมาก
โอ้โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่คือ big step เลยนะ คือเปลี่ยนจากแชมป์รายการประกวดไปสู่การเป็นศิลปินอาชีพเต็มตัว
มันคือเส้นทางในฝันเลยแหละครับ และการที่ค่ายจะตัดสินใจลงทุนกับศิลปินสักคน ปัจจัยสำคัญที่เขาต้องมองก็คือ
ศิลปินคนนั้นมีฐานแฟนคลับที่พร้อมจะสนับสนุนจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่เลยครับ ซึ่งนั่นก็พาเรามาที่เสาหลักต้นที่ สอง พลังของแฟนคลับที่วัดผลได้จริง
ใช่เลยค่ะ จากเรื่องราวความผูกพันและอนาคตที่สดใส ทีนี้เรามาดูข้อมูลที่มันเป็นรูปธรรมที่สุด ที่บอกว่าทำไมค่ายเพลงถึงต้องสนใจเธอ
ๆ ครับ
นั่นก็คือตัวเลขคะแนนโหวตล่าสุดค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาคืออัปเดตตอน เก้าโมงเช้านะคะ ตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิด
ในยุคนี้ตัวเลขไม่เคยโกหกครับ โดยเฉพาะตัวเลขที่มาจากพลังของแฟนดอม มาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์เป็นยังไง
แทนที่เราจะไล่ไปทีละสาขานะคะ ดิฉันว่าเรามาดูภาพรวมที่น่าสนใจกว่าดีกว่า
ครับ
คือถ้าเราเอาคะแนนโหวตดิบของทุกสาขามารวมกันแล้วจัดอันดับเนี่ย มันจะเห็นภาพพลังของแฟนคลับแต่ละคนชัดเจนมาก
เป็นวิธีดูที่น่าสนใจมากครับ แล้วภาพที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ภาพที่ออกมาคือ อันดับหนึ่งเนี่ยนำโด่งมาเลยคือแพทริกณัฐวรรณจากสาขา Rising Star แห่งปี
โอ้โห
ด้วยคะแนนสูงลิ่วถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คะแนน
ซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะฐานแฟนคลับเขาระดับอินเตอร์ แข็งแกร่งมาก
ใช่ค่ะ แต่ที่มันน่าทึ่งคืออันดับสองเนี่ยแหละค่ะ
ๆ คือต้นข้าวสุปรียา
ใช่ค่ะ ต้นข้าวสุปรียาจากสาขาดาวรุ่งลูกทุ่งหมอลำแห่งปีอยู่ในอันดับ สอง ด้วยคะแนน ห้าแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสาม คะแนน
โห
นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะ คือเธอไม่ได้แค่ชนะในสาขาของตัวเองแบบถล่มทลายด้วยคะแนน แปดสิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
แต่พลังโหวตของเธอมันมากพอที่จะสู้กับศิลปินจากทุกแนวเพลงทุกสาขาในภาพรวมได้เลย
นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าฐานแฟนคลับของเธอ ไม่ได้เป็นแค่กลุ่มเล็กๆ ในวงการลูกทุ่ง แต่เป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ และมีพลังในการ support สูงมาก
ถ้าเทียบกับภาพรวมทั้งวงการเลย
ๆ ใช่ครับ ถ้าเราดูตัวเลขส่วนต่างนะครับ แพทริกที่อยู่อันดับหนึ่งนำต้นข้าวอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น กว่าคะแนน
ซึ่งก็เป็นระยะห่างที่ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ แสดงถึงพลังของแฟนดอมระดับท็อปจริง
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองลงไปที่อันดับ สาม ซึ่งก็คือฟรีนเบกกี้จากสาขาคู่จิ้นหญิงหญิง
ๆ ครับ
ถ้าเราใช้คะแนนของเบกกี้ที่ สี่แสนแปดหมื่น กว่าคะแนน เป็นตัวแทนต้นข้าวที่อยู่อันดับ สอง ก็นำอันดับ สาม อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าคะแนนเหมือนกัน
ถูกต้องครับ การที่คะแนนของเธอลอยลำอยู่ตรงกลางระหว่างอันดับหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆ กับอันดับ สาม ที่ตามมา มันบอกอะไรเราหลายอย่าง
อืม
หนึ่ง คือฐานแฟนคลับของเธอมีขนาดและพลังที่จัดอยู่ในระดับ top tier ของประเทศ สอง คือพวกเขามีการจัดการและระดมพลังโหวตกันอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ไฟไหม้ฟาง
ซึ่งสำหรับค่ายเพลงหรือสปอนเซอร์ ข้อมูลตรงนี้
มีค่ามหาศาลเลยนะครับ มันคือการการันตีความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย
มันเหมือนเป็นบทพิสูจน์เลยว่าถ้าต้นข้าวจะมีผลงานอะไรออกมา จะมีคนกลุ่มใหญ่มหาศาลกลุ่มนี้ที่พร้อมจะสนับสนุนทันที
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพลง การสตรีม หรือการไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
และอย่าลืมว่านี่คือข้อมูลตอนที่ยังเหลือเวลาโหวตอีกตั้ง สามสิบแปด วันนะ
อ๋อใช่จะปิดโหวตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ การที่ยังรักษาโมเมนตัมของคะแนนได้ในระดับนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย มันคือการบ้านที่แฟนคลับทำให้ค่ายเพลงเห็นแบบไม่ต้องเดาเลยว่าศิลปินคนนี้มีศักยภาพทางการตลาดสูงแค่ไหน
พอเอาทุกอย่างมาต่อกันแล้วมันเห็นภาพชัดมากเลยนะคะ คือเรื่องราวของต้นข้าวที่เราคุยกันวันนี้ มันเหมือนกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบของการสร้างศิลปินในยุคใหม่เลย
ครับผม
คือเธอมีครบทุกองค์ประกอบ เริ่มจากเรื่องราวส่วนตัวที่จับใจ มีรากเหง้า มีความกตัญญูที่พิสูจน์ได้จริง ซึ่งมันสร้างฐานแฟนคลับเชิงคุณภาพที่รักเธอเหมือนคนในครอบครัว
แล้วก็ต่อยอดด้วยเสาหลักต้นที่ สอง คือฐานแฟนคลับเชิงปริมาณที่ทรงพลัง ที่สามารถเปลี่ยนความรักนั้นให้กลายเป็นพลังสนับสนุนที่มองเห็นได้ชัดเจนผ่านตัวเลข
ซึ่งพลังนี้แหละที่จะเป็นใบเบิกทางให้เธอก้าวไปสู่โอกาสที่ใหญ่ขึ้น
ทั้งเรื่องการเข้าค่ายใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้และโปรเจกต์อื่นๆ ในอนาคตครับ
มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างใจกับพลังจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดไว้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แข็งแรง มีชุมชนที่เหนียวแน่น
อืม
หรือพูดอีกอย่างก็คือ ในยุคนี้ผลงานเพลงอาจจะกำลังกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่ง หรือเป็นเพลงประกอบให้กับเรื่องราวชีวิตของศิลปินที่น่าติดตามยิ่งกว่าไปแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ครับ